สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ มาดูความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของเรายูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ ในการเก็บกวาดหลังบ้านลุงนะครับทำความสะอาดนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็ ขยะนะครับที่ถูกฝนแล้วก็ชำรุดก็มีนะครับ ก็ได้เก็บทำความสะอาดนะครับ ปัดกวาดเช็ดถูหลังบ้านนะครับ ให้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็มี นี่นะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นการพัฒนาบ้านไปในตัวนะครับ เดี๋ยวมาให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ทีมงานกันนะครับ
ตอนนี้ 4,300 ท่านแล้วครับ เข้าออกสองครั้ง ลุงจิมบล็อก แจกขุนพลขุนพลอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะแจกหลวงพ่อบล็อก ขอทำความสะอาดครับ
แบตหมดเครื่องนั่นไลฟ์สดอยู่สวัสดีค่ะแม่ผู้ช่วยแบตหมด
มีโฆษณาสองยาวมากนะมีโฆษณานะครับ ตอนนี้ 5,000 กว่า ช่วยกัน จ้า กดให้แล้วกดให้แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าช่องอะไรนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์
ผมก็ฝากเอาไว้ให้ดู
ติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับ
ใส่โล
กดให้แล้วขอบคุณครับคุณรัตดา
นี่มันเขาไปซื้อกระเบื้องเก่า
กดให้แล้วกดแล้ว เข้าใจเข้าใจครับ ทำไปเรื่อยๆ
ใจบอก
4,000
เบ้นบนนี้ข้อยัง
500ไลค์นะครับใครดูอยู่เข้าไปกดไลค์ให้ทุกคนหน่อยนะครับ ช่องมนโอมนะครับนะครับวันนี้ขอหมื่น มนคลาช กดไลค์กดแชร์ช่องมนโอม
ตัวคนพ่อมาลุงเดี๋ยวผม
กดให้แล้วจ้าขอบคุณ
ลุงมาครับ
พี่แอนผมมีเราตัด
กดแล้วกดแล้วครับ
นี่แต่อยู่ข้างใกล้รถจักรยานไปเอามาเลยสองอัน
ใครที่อยู่
พ่อผม
นี่เรื่องจริงนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพลด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับช่องมนโอมนะครับ ตอนนี้ลุง
ตัวคน
ทำความสะอาด
คนนี้ต้องน่าจะสอนแน่
บ้านเนาะ
ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับผมช่องแรกนะครับ ฝากช่องน้องใหม่
โอ้ยนี่น้องใหม่วะนี่
ภาพ
น้องใหม่น้องเก่า
อะไรนะ
เมียทิ้ง
ช่องน้องใหม่
เมียทิ้งบ่อยครั้งทิ้งให้เฝ้าหน้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบ กล้าปิดช่องเดิมไหม
ปิดช่องเดิมไหม
ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะ
ไปแล้วมาเปิดใหม่ที่ลุงบอก
ปิดแล้วก็เปิดใหม่
อยากมาอยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
นุ่มนิ่งเลิกเลยอ่ะ
กดไลค์กดแชร์ช่อง
นิ่งบอกอย่ามาถามเหตุและผล
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อย่ามาถามเลยว่าที่เลิกเพราะอะไร
นี่ก็ทิ้งผมไปแล้วเนี่ยทิ้งเครื่องด้วยดิ
เชิญลุงพลใส่แมสหน่อย
หมูแดงเสร็จแล้วก็
โอ้ยใครจะไปบอกเรา
โอ้
ผู้ชาย
ไฟเด้อ
นี่นี่นี่เอฟจะตายนะ
ให้สิกล้าบอกเราเหรอ
อันนี้คือ
ไม่กล้าบอก
บ่ยากหรอกมันค่อยทุบอันนั้นน่ะดู
โอ้โหโทษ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  หมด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 
อันนี้คืออะไร
คนไม่ใส่คนเดียวหรอกคนอื่นใส่หมดไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยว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 
ยังยังไปยังเข้า
อะไร
กัดนางมดมด
รองเท้า โอ้ย
เฮ้ยมันมีขม้ามีขม้า
วิ่งไปไหนวิ่ง
มันเข้า
มีขม้าตรงโต๊ะหน่อยกระทะทองแดง
โอ้
ระวังมันเข้าไปกัดไอ้นั่นนะ
เจียว
เอาไว้ทอดไข่เจียว
เดี๋ยวมันเข้าไปแล้วมันจะกัดไอ้นั่นนะ
ระวังมันเข้าอัน
มันเข้าคาทรงเจ้าได้
เข้าขาทรง
นี่นะกระทะทองแดง
แล้วเจ้าที่มีแหงนะ
เก่าทั้งคืน
หนักเนาะ
เก่าทั้งคืน
พี่แอนไม่ชอบเรื่องแบบนี้
อะไรนะ
พูดแบบนี้พี่แอนไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบน้อย
ไม่ชอบ
เหรอ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
ไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ขออภัยครับ
เออพูดอะไรต้องดูเด้อ
ใส่คน
เดี๋ยวเขางอนไม่รู้ตัวแล้วทำไมเขางอนผมอะไรไม่รู้
เหรอ งอนเหรอ
ถอยนะถอยนะพี่นะ
แอน Channel ไม่ชอบ
ยาวเลย เอาละบอลลง
บอกไม่ได้
ไปได้
ไม่ได้ครับ
ว่าจะไปร้านเป็ดครับ
เอากระทะไปร้านเป็ดนะลุงนะ เขาจะเอากระทะไปร้านเป็ดยกไปร้านเป็ดนะอะไรไม่เอาไป
ใช่นี่ นี่ไงที่บอกว่าอยากได้กระทะใบใหญ่อ่ะ
ซื้อ
พอดีเลยซื้อต่อเลย
อยากได้กระทะใบใหญ่
จริงๆบอกได้ลุง
ซื้อต่อได้ไหม
ลุงใส่แมสหน่อย
มีอยู่มันร้อน
มันร้อนมันหายใจไม่
บอกให้แล้วนะบอกให้แล้วนะ บอกแล้วนะ
เอามาให้ด้วย
ลูกเนี่ยใส่อย่าง
ลุงที่เอามาให้ด้วย
เออก็รับสั่งจากสวรรค์มา
แรปลาวแล้วห่าง
ไม่เอาสีนี้ไม่เอา สวยไม่เอา
โอ้อุปกรณ์ทำมาหากินได้เนี่ย
เปิดผ้า
อันนี้ไว้ใส่ขยะ
ข้าวหมูแดงแกงจำปา
แล้วแกงจำปูนเนี่ย
แกงจำปูนะแกงปูนี้นะคะ ตัวใครตัวมันนะ แกงปูนี้ไม่ได้กินนะแกงปูนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันค่ะต่อไปนะคะ
เฮ้ยนี่คอต่อ PVC ครับลุง
อุปกรณ์
หกหมุน
โอ้เดี๋ยวกัน
เอาไว้มุมนี้ก่อน
นี่นี่นี่อันนี้สอนอุปกรณ์ก๊อกน้ำ
เออนี่เอามาไว้ทำกันนะเดี๋ยว
โอ้
ต้องซื้อ นี่โอ้ยสามข้อต่อ
ตายย้อนโควิดผมไม่ได้ตายย้อนใส่แม็กนี่แหละ ไปใจยากดิ
อันนี้
ยากก็ยาก
ใส่ขยะ
ยากน้ำแม่
นี่ถุงขยะ
หายใจกันเหนื่อยแห้งยังมาคุยน้ำมัน
ก็ต่อ อันนี้กระบองขึ้นกาย
แน่
เข้าสนิมแล้วนี่ เนี่ยผมเวลาผมไปคนเดียว
อันนี้ที่ใส่เงิน
ไม่ต้องเก็บข้างล่างตรงนี้ออกให้หมดก่อนจะฉีดน้ำ
สุดยอดเลย เอาจริง
พี่นัทอันนี้เป็นที่ใส่ตังค์
เก็บตรงนี้ออกก่อน
มีเรื่องเอาใส่ตังค์เนี่ย ไม่มีเจ้าผมใกล้
กดไปไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้
ลุงซื้อได้ไหมคะ
ไม่ได้
มีไปทำอะไรถ้าไม่มี
เอาก็ไว้เผื่อมีงานมีอะไรก็ทอด
อะไรเอาลุงคะลุงเก็บไว้
เอาไว้
ลุงไม่ทิ้ง
ประมาณนี้
มาแล้วครับผมมาแล้ว มาปุ๊บก็เจองานเลยลุงพากันหรือหลังบ้านเลย
อันนี้
เดี๋ยวให้ลุงดู
แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้ด้วยนี่
เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะลงแป๊บเดี๋ยวเราก็จะฉีดล้าง แต่ตอนนี้คือเราจะต้องเก็บตรงนี้ออกให้หมดก่อน
กดไลค์ให้
เดี๋ยวเราจะลงแป๊บนะคะเดี๋ยวเราจะ มันต้องใช้น้ำยาล้างจาน ใครมีน้ำยาอะไรก็ใส่ได้เลย
หนังสือทิ้งหมดนะลุง
เอาไว้นี่ก่อนกระดาษพวกนี้มันแห้งขายดี
พี่นัทพี่นัท
อันนี้ใส่ขยะ เปิดปั๊มน้ำฉีดเลย
มันมีสายอยู่สองสายอ่ะ เอาสายเลยอันนี้สอนสายมา
เอา
ตรงนี้ออกก่อนเอาตรงนี้ออกก่อน
แห้งอะใส่ได้เนาะ
เปิดแล้วนะ เปิดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวยังอันนี้ยังเก็บไม่เสร็จ
เพื่อนเนาะ
ไม่อมพายุทุกห้าว
จุดห้า
พี่เฟื่องถุงขยะมา พี่เฟื่องถุงขยะมา
เอาไป
เอาแป๊บมาแป๊บมา
เกี่ยวมากอะอันนั้นใส่
สอนเอาแป๊บมาก่อน
โอ้เสียดายลูก
เดี๋ยวจะได้ทำนี้ไง มีแป๊บอยู่ในถัง
แป๊บ
นี่
อ๋อ
เอาแป๊บมาลงก่อน เราต้องเอาแป๊บ
อยู่ใกล้กันเลยนะครับเดี๋ยว
ใส่ปูน
มันเป็นดำๆอ่ะ
ไหนวะ เอาอะไรไปขูดปูนไอ้ขูดมด ไหนละไม้มีไหมเอาไปขูดรังมดเอาปูนไปโบกมัน
เอาแป๊บมา เอาแป๊บมาตรงนี้
รูปมาเยอะจ้อจะทุกข์เอาเจ็บ
เมื่อคืน
เดี๋ยวจะพยายามทุกข์ทุกข์
เอาลูกออกลูกออก
ให้กำลังใจ
เสียงไทยบ้านนอกไปไหน
ฮะ
อ่านหมดทุกช่อง
ให้กำลังใจเอาเพลงไทยบ้านนอกขึ้นเลย
ของใครไม่รู้
ไปบ้านนอกเด้อ
ไม่รู้
ให้เสือพาไปด้วย
อ่านทุกช่องครับตอนนี้
เอาเลยตีเลยตีเลยตีเลย
อ่านทุกช่องครับ
ลูกผมยืมไป
ช่องแอนค้าง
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 สงสัยร้อนหรือเปล่า
เดี๋ยวลุงเลย
เมมมันเต็ม
ไม่
อันนั้นอ่ะคือทางเครื่องอาจจะเมมเต็มอันนี้ค้าง
นี่ค้างลงหน่อยลงหน่อยเดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บนึง
สวัสดี 111 ท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับการ5สอหลังบ้านนะครับ5สอ
ร้องเพลงหน่อย
น้ำไหลน้อยแท้ลูกจิ้มลูกจิ้มใส่หน่อย
เพิ่นปิดปั๊มหรือเปล่า เสียงปั๊มหยุดไหน
ขึ้นใหม่ให้หน่อย
Yes sir
ขอบคุณค่ะ
เออ น้ำไม่ไหล
กำลังมาครับกำลังมานุกำลังมา
คนติดตาม 340
เพิ่มใหม่
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไหวไม่เที่ยวอย่าบอก
โอ้ขอบคุณ ลุงขึ้นใหม่เลยด้วย
เอาเลย
เดี๋ยวให้ลุงจิมมี่ดูแลกล้องนะคะเปิดน้ำตรงนี้น้ำสายเขียวเปิดตรงนี้
จบสั้นจบสั้น
อันนี้สอนแป๊บมาอีกแป๊บเป็นกระป๋องเลยตักมาเป็นกระป๋อง
มาพี่เขาทำมาเตือน
ตักมา
เฮ้ยละมงเฮ้ยละมงเฮ้ย
ฮัลโหล
ยกกันไป
ปรับไป
อมจิมมี่
อำเภอใบใบอำใบแดดแดดอะไรก็แดด
นี่ตรงนี้ตรงนี้
แดดนาที
57 58
นี่นั่นนั่นนั่น
ภาษาเขมรมีพริกด้วยนะ
ทำไม
ว่าอีหยัง FC บอกว่าอีหยัง
นี่สอนขอแป๊บอีก
พอแล้วพี่แอน ฉีดน้ำก็ได้ ฉีดน้ำเอาเปลืองแฟบเฉยๆใส่เยอะ
มันลื่นนะ มันจะลื่น
ได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ส่ง เอา ขอบคุณลงแมมนะครับ
เอาน้ำฉีดออกก็ออกแล้ว
มีคนให้ดนตรีประกอบด้วย
เราเป็นหางเครื่องเราเป็นแดนเซอร์เราเป็นแดนเซอร์
มีโฆษณาอยู่จ้านานมาก ไป
นี่แบบแตกนะ
ยกเอาน้ำออก
สายลุงพลคนโต
มันยังไม่เสร็จ
บ้านนอกเด้อ สายลุงพลคนโต
อยู่แค่มาได้จนเจริญจ้ะ
เสือมาเสือมา
นี่นะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ
แฟบอยู่ตรงไหนแฟบอยู่ตรงไหน
แป๊บอยู่นี่ฮะ ในถังนะครับ
ได้เดี๋ยวจัดการให้ครับอยู่ มองแม่เดี๋ยวผมจัดการให้
มันเยี่ยมเถอะ
อันนี้ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดตัดเลย
พี่หอมด้วยว่าวันนี้พี่หอมเอาประชาไว้ไปทิ้งไหน ตอนเย็นที่เราเนี่ย
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการทำงานหลังบ้านนะครับ มันเป็นคราบโคลนคราบโคลนนะฮะก็ใช้แฟบแค่นิดๆหน่อยๆก็ ถูๆออกก็ออกแล้วนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ